เด็กยุคใหม่รู้ทันภัยออนไลน์ ระวังกันด้วยนะครับ วันนี้ DE มี ห้า วิธีในการเล่นโซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยมาแนะนำกันครับ วิธีที่หนึ่ง เอะใจสักนิดก่อนโพสต์อะไรลงบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอ ข้อที่สองครับ คัดกรองการรับเพื่อนออนไลน์ โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จัก และไม่น่าไว้วางใจ ข้อที่สามครับ ระวังการลงข้อมูลส่วนตัวให้ผู้อื่นรู้มากจนเกินไป หลีกเลี่ยงการตั้งค่าแบบสาธารณะ ข้อที่สี่ครับ คิดให้รอบคอบในการเช็คอิน หรือแชร์ location เพื่อป้องกันการติดตามจากผู้ไม่หวังดี และข้อที่ห้าครับ พิจารณาในการรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบให้ดีก่อนหลงเชื่อ และนี่เป็น ห้า วิธีในการเล่นโซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยครับ รู้ทันภัยออนไลน์ใช้อย่างสร้างสรรค์ เข้าใจสังคมดิจิทัล
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม